สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึง 21 พฤษภาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2566 นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ หรือส่งของขวัญส่งดาวให้กับช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพฤษภเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไรกับชาวลัคนาและราศีพฤษภกันบ้าง ในเดือนนี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana มานะ ใบแรกนะคะ แทนตัวของคุณเองเลยนะ คือ The Judgment นะคะ ใบต่อมาเนี่ยเป็น The Hangman นะคะ และใบต่อมาเป็น The Magician นะ และใบสุดท้ายคือ The Empress นั่นเองนะ เท่ากับว่าในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภคะ จะมีเรื่องราวต่างๆนะ ให้คุณได้หลุดพ้นจากพันธนาการที่คุณ อยากจะหลุดในเดือนนี้คุณจะได้หลุดได้จบเรื่องราวความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังต่างๆนะคะ พันธะผูกพันสัญญานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะ เรื่องเงินนะ มีโอกาสที่จะหลุดพ้นออกมาได้เยอะขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยก็ได้เริ่มต้นงานใหม่ สิ่งใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆขึ้นมานะคะ มีบุตรนะ ได้กำเนิดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์ออกมาได้ด้วยเช่นกันนะ ในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่ามีเรื่องราวอะไรเข้ามาอีกเยอะนะคะ ในเดือนนี้เรื่องงานนะ ต้องบอกก่อนว่าผลงานของคุณถึงแม้จะเป็นที่ประจักษ์นะคะ ให้กับผู้คนได้พบเห็นนะ แต่มันก็ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ที่จะ ได้ เรียกว่าอะไร เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เพราะว่าคู่แข่งของคุณเขาก็มีความพยายามอย่างหนักในการที่จะ สร้าง ความสามารถแสดงความโดดเด่นของคุณนะคะ เขาจะใช้ทุกวิถีทางนะ ในการที่จะ ทำให้เขาได้ตำแหน่งแทนที่จะเป็นคุณนะคะ และอีกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าผลงานคุณจะออกมาดีนะ แต่ก็ ไม่เข้าตาเจ้านายมากเหมือนกันนะ เพราะว่า มันมีแฮงแมนมาน่ะ มันเลยทำให้ ท่านน่ะถูกฟีดนะคะ อยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ต้องอดทนนะ แล้วก็ไม่สามารถ ขยับขยายตัวอะไรไปได้นะคะ ในเดือนนี้ก็ถ้าเกิดคิดจะลงทุนทำอะไร แม่หมอก็แนะนำว่า อย่าพึ่งดีกว่านะคะ เก็บเงินของคุณเอาไว้ก่อนนะ โปรเจกต์ของคุณเนี่ย ถ้าไม่ใช่นะคะ งานที่เป็นความชำนาญความสามารถของคุณจริงๆนะ ก็ ยังไม่แนะนำให้เริ่มทำนะคะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปคือเริ่มทีละนิดได้แต่อย่าเพิ่งเป่าประกาศออกไป นะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะพลิกโผนะคะไม่เป็นไปตามที่คุณ ตั้งใจเอาไว้เนาะในเดือนนี้เนี่ยก็ มี The Magician มานะคะก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆราศีนะที่จะต้องใช้ทักษะความสามารถของคุณออกมาเยอะมากๆนะคะต้องเรียนรู้พลิกแพลง มากขึ้นนะคะในหลายๆอย่างอะไรที่คุณไม่คิดที่จะทำคุณต้องทำนะอะไรที่คุณไม่อยากทำก็ต้องทำเพราะมันมีไพ่สามดาบมาถึงแม้ว่ามันจะขัดใจคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ดีนะมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นคุณก็ต้องอดทนเอาไว้นะคะ เนี่ย The Hangman มาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใจเย็นๆนะคะหลายๆอย่างคุณเป็นคนที่มีคนรักคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้คนมาอีกเยอะนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนคอยช่วยเหลือกำจัดอุปสรรคออกไปให้คุณเองนะคะผู้ที่เป็นพี่รักของคุณจะช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะในเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับคำพูดนะการกระทำบางอย่างที่ใจร้อนนะในเรื่องการงานในเรื่องการเงินการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันชัดเจนมันไวมาก นะคะมันก็เลยทำให้คุณอาจจะไปพูดจานะคะทำให้คนอื่น รู้สึกไม่ดีเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก่อสร้างศัตรูของคุณขึ้นมาได้นะคะ เดือนนี้ ค่อยๆปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะอย่างที่บอกว่า งานหนักเงินหนักเงินไม่ได้หนักขนาดนั้นนะงานมันหนักมากกว่านะคะแล้วมันก็เกิดความเครียดความคิดที่คุณรู้สึกว่ามีความไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมเกิดกับตัวคุณอยู่ด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณใจร้อนด่วนได้เข้าไปนะคะไพ่เลยบอกว่ายืดหยุ่นหน่อย นะยืดหยุ่นหน่อยนะคะทำตัวเองให้มีความสุขกับชีวิตอดทนนิดนึงเดี๋ยวมันหลายๆอย่างมันก็จะผ่านไปเพราะว่าช่วงภาวะ จากที่เห็นเนี่ยมันก็แค่เดือนเดียวนะคะ มันไม่ได้มีเรื่องราวที่ไม่ดีเรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะมีเรื่องราวดีๆ อยู่รอบๆตัวคุณอีกเยอะนะคะไหนจะเป็นเรื่องที่มาจากการขยับขยายสาขานะ เรื่องราวดีๆจากข่าวสารต่างๆที่คุณได้รับรู้ได้ยินมาถึงแม้ว่า เรื่องที่คุณได้ลงมือทำไปก่อนนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ ให้ผลตอบแทนที่ดีนักนะคะ ก็ อดทนไปหน่อยนะคะเรื่องงานก็เหมือนกันนะปุบปับฉับไวนะคะ อย่างที่บอกว่าอย่าพึ่งนะขยับขยายอะไรเลยถ้าคิดที่จะทำก็ต้องรอนิดนึงเพราะมันมีแฮงแมนมามันต้องเป็นสิ่งที่คุณถนัดถึงตัดสินใจลงมือทำได้ด้วยดีเพราะว่าการที่จะเริ่มต้นงานหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เงิน นะคะมันต้องใช้เงินแล้วถ้าเกิดคุณมัวรอคอยโอกาสต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้ เนาะคุณ ขวนขวายนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องมี backup หน่อยนะก่อนที่จะลงมือทำอะไรดูให้ดีๆว่า คู่แข่งของคุณที่คุณคิดที่จะไปทำด้วยเนี่ย เขามีทักษะความสามารถขนาดไหนเก่งอย่างไรนะคะแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยได้พัฒนาทักษะความสามารถทางการงานของคุณได้เยอะขึ้นนะถ้าท่านไหนอยากจะพัฒนาเรื่องภาษานะคะการสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย การใช้เสียง เดือนนี้บอกได้เลยว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์การใช้เสียงการดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์งานหมอดูเดือนนี้ปัง มากๆนะคะ สื่อโฆษณานักแสดงต่างๆก็ด้วยเช่นกันนะอดทนหน่อยนะคะระวังเรื่องข่าวเสียไว้ด้วยนะต่อมาในเรื่องการเงินนะคะภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันรอคุณอยู่ นะคุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่มันเยอะอยู่จากการที่ในอดีตของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นการใช้เงินที่มันมากเกินไปมันเป็นภาระต่อเนื่องที่สืบต่อเข้ามานะคะแล้วมันยังไม่จบถามว่าคุณจะหมุนเงินได้ไหมบอกได้เลยว่าหมุนเงินได้นะเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังว่าความหน้าใหญ่ใจโตนะคะความใจดีของคุณที่อยากจะสร้างภาพลักษณ์อยากจะช่วยเหลือผู้อื่น เนี่ย เข้ามานะคะแล้วยังมีความใจดีเกินไป ของคุณนะคะความเป็นแม่ที่เข้ามาสูงมากในเดือนนี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณเดือดร้อนได้นะในเรื่องการเงินนะคะบางอย่างต้องกล้าที่จะปฏิเสธหน่อย นะแล้วคุณจะไม่ ต้องไปเดือดร้อนหรือเสียดายเงินแทนเขานะคะในหลายๆอย่างต้องใจแข็ง นะเพื่อที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนของเขาไป เนาะอาจจะขัดกับความเป็นตัวคุณหน่อยแหละ นะคะ แต่ก็ บอกได้ว่า คุณจะทำได้ดีนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดก็อย่าทำนะ เนี่ยมันมีหามดาบมายังไงก็ต้องทำอะไรที่มันขัดใจนะคะในเรื่องการเงินก็เหมือนกันอยากได้อะไรก็ต้องควบคุมให้ดีเดือนนี้ก็รัดเข็มขัดให้เยอะๆหน่อยเพราะว่า แฮงแมนมาคู่2เหรียญนะคุณหมุนได้แต่ว่ามันจะเกิดค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกไปนะคะเรื่องบางอย่างก็ เพื่อความสบายใจคุณก็ใช้เงินในการแก้ไขปัญหาน่ะ แล้วแต่ว่าคุณเผลอใช้มันมากเกินไปหน่อยมันก็เลยเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้การเงินของคุณฝืดเคืองในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอไม่อยากให้คุณ มีปัญหาในเรื่องการเงินของคุณนะ ถ้าคุณอยากจะหารายได้เสริมในเดือนนี้นะคะ1แนะนำนะให้ใช้เรื่องทักษะความสามารถในการประชาสัมพันธ์นะคะการดูแลเยียวยาจิตใจต่างๆนะบางท่านเป็นโฆษกบางท่านเป็นงานไกด์หรือว่ารับจ็อบต่างๆนะคะทำคอนเทนต์ทางหน้าเพจ YouTube Facebook หรืออะไรก็ตามเนี่ย เป็นการคิดไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ในการสื่อประชาสัมพันธ์ เป็นรายได้เสริมได้เลยนะแม่หมอบอกไว้เลยว่าทำได้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆปรับเปลี่ยนเวลาของตัวเองด้วยเนาะหากท่านไหนที่จะมูในเดือนนี้นะคะ1นะทำบุญลงศพนะคะให้กับ ศพไร้ญาตินะคะหรือ ผู้ที่เดือดร้อนในเรื่องเกี่ยวกับค่าปลงศพต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโลงศพผ้าห่อศพถุงซิปหรืออะไรก็ตามนะคะทำได้เนาะ2เสาหลักเมืองนะคะ3องค์พระพิฆเนศนะคะ4องค์พระแม่ลักษมี5องค์พระแม่โพสพนะคุณสามารถทำได้เลยนะเงินของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าจากการที่คุณได้ช่วยเหลือนะคะมีโชคลาภเข้ามาตรงนี้นะต้องแบ่งไปทำบุญนะเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นทุกขลาภให้คุณนะคะ หากคิดที่จะบนบานศาลกล่าวนะก็ขอให้ใช้ความ สามารถของตัวคุณในการไปแลกมานะไม่ว่าจะเป็นในการถือศีลกินเจสวดมนต์นะ ต่างๆอะไรที่ใช้ความสามารถของคุณในการ แลกเปลี่ยนจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะ ในเดือนนี้นะคะหน้าบ้านถ้าวางของเรียบไม่เรียบร้อยระเกะกระกะไฟเสียนะคะประตูรั้วฝืดนะประตูบ้านลูกบิด ติดขัดในการเปิดนู่นนี่ก็จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะกลางบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรเนาะหลายๆอย่างมันก็มีของวางอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุณจัดระเบียบนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่เข้าทางได้ด้วยดีเนาะ หน้าบ้านกลางบ้านหลังบ้านก็ไม่ได้มีปัญหานะคะมีแค่ช่วงนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นรถนะคะก็แนะนำว่าให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับ หม้อน้ำรั่วนะอุปกรณ์สื่อสาร อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในรถเสียหายนะคะไฟ ขาด เนาะไฟเลี้ยวไฟหน้ารถต่างๆนะคะก็ดูแลให้ดีนะ ไปซ่อมดูนะคะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพนะคะในเดือนนี้นะเรามาระวังหนึ่งเรื่องความเครียดนอนไม่หลับนะคะปวดเมื่อยนะคะคอบ่าไหล่นะเพราะว่าอยู่ในท่าเดิมนานๆนั่งนานๆแล้วไม่ค่อยลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะในเดือนนี้ก็แนะนำว่านะคะออกกำลังกายเสียหน่อยนะจะช่วยให้ ระบบเลือดระบบการไหลเวียนต่างๆและสุขภาพของคุณแข็งแรงมากขึ้นนะคะในเดือนนี้ชาวลัคนาและราศีพฤษภคุณออกเดินทางท่องเที่ยวออกสังคมมากขึ้นนะคะเจอผู้คนมากขึ้นสังสรรค์มากขึ้นก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินเนาะ มันจะทำให้คุณน้ำหนักขึ้นได้นะคะบางท่านเนี่ยถึงแม้ว่าควบคุมอาหารการกินแล้วนะก็ยังมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอยู่นะคะแล้วมีความเครียดบางอย่างที่ทำให้คุณกินได้น้อยลงนะระบบลำไส้มีปัญหานะคะ ต่างๆนี้เนาะและเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตนะคะระบบหัวใจที่จะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอแนะนำว่า ลุกขึ้นมานะคะออกกำลังกายหน่อยค่ะไขมันนะคะจะได้ไม่อุดตันตามเส้นเลือดหรือมีเกี่ยวข้องกับความดันโลหิตอีกอย่างเนี่ย การออกกำลังกายนะคะชาวลัคนาและราศีพฤษภก็จะทำให้เส้น อะดรีนาลีนหลั่งเนาะไอเดียต่างๆมันจะเกิดขึ้น ตอนช่วงที่ออกกำลังกายนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอารมณ์ของคุณจะกระปี้กระเป๋าสมองคุณจะแล่น มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หากอยากมีบุตรในเดือนนี้นะคะจะมีบุตรได้นะ Empress มามีโอกาสที่จะมีบุตรสูงนะคะ หรือ ได้เจอกับคนที่เป็น แม่ม่ายลูกติดหรือพ่อม่ายลูกติดแบบนี้นะคะคนผ่านมีครอบครัวมาก่อนแล้วเนาะเรามัดระวังหน่อยนะคะถ้าท่านไหนที่กำลังมีครรภ์ก็แฮงแมนมาก็ขอให้เรามัดระวังตัวเองให้ดีนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดสภาวะแทรกซ้อนทางเรื่องเกี่ยวกับ การตั้งครรภ์ได้นะเพราะว่า1ฮอร์โมนคุณแปรปรวนแล้ว2คือความคิดมากต่างๆของคุณเนี่ยแหละ นะคะมันเลยทำให้ส่งผลกับกระเทือนกับสภาวะอารมณ์จิตใจและส่งผลกับบุตรในครรภ์ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นยิ้มให้เยอะๆทำใจให้สบายๆนะคะในหลายๆอย่าง อยากให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกและ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวดีๆต่อไปนะคะต่อมาคนโสดในเดือนนี้เรื่องความรักนะคะ เจอเข้ามาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวนะคะแล้วมาจากทางไหนทางสื่อออนไลน์นะจากการที่ออกไปทำงานนะคะติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ต่างๆนะแต่คุณก็มีกรอบของคุณน่ะคุณยังไม่ลืมความรักครั้งเก่าถึงแม้ว่าคุณอยากจะให้โอกาสแต่คุณก็ยังกลัวว่าคุณจะผิดหวังแบบความรักครั้งเก่านะคะเจอเรื่องเกี่ยวกับมือที่3นะเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจต่างๆความรักครั้งเก่ายังลืมไม่ได้คุณก็เลยมาโหมทำงานนะคะไม่เปิดใจเปิดโอกาสให้ใครเนาะเนี่ยมันเป็น10ไม้เท้ามานะแล้วยังมีเมจิเชียนมานะคะมันเลยทำให้คุณแบบ ถึงเจอคุณก็สนใจเรื่องงานมากกว่าสร้างรายได้สร้างเงินนะเรื่องมุ่งมั่นที่ตั้งใจมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเองดูก็ได้นะคะไม่ได้แบบว่าต้องรีบคบกันในตอนนี้แต่ถือว่าเรียนรู้เพื่อนใหม่กันไปก่อนแล้วกัน เนาะ ต่อมานะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ มันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะพัฒนา ความสัมพันธ์ของคุณไปให้ไกลมากกว่าเดิมเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจพัฒนาปุ๊บเนี่ยมันมีแฮงแมนมากับมี3ดาบมาคุณจะได้รับรู้ นะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีแค่คุณแค่คนเดียว นะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวเพราะคุณสืบไปสืบมาจริงๆแล้วมีคู่แล้วอย่างนี้นะคะแล้ว คุณก็กลัวที่จะเจ็บปวดจากเรื่องราวความรักครั้งเก่าที่เคยผ่านมาอีกนะ ก็ถ้าเกิดคุณคิดนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ไปจริงๆแม่หมอก็แนะนำว่าให้ดูให้ดีๆดีกว่านะเพราะมันมี8ไม้เท้าเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนใหม่เข้ามาอีกนะคะแล้วเข้ามาแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวด้วยคนคนนี้บอกได้เลยว่า ชัดเจนนะเขาจะชัดเจนกับคุณเลยนะคะ ว่าเขาอยากจะจีบคุณเขาอยากจะ มีคุณเป็นคู่ชีวิตของเขาแบบนี้นะก็ ลองเปิดใจดูโผงผางหน่อยไม่ใช่คนที่โรแมนติกนะ ในเรื่องความไม่ชัดเจนตรงนี้ก็ เดี๋ยวคุณจะได้ชัดเจนกระจ่างใจด้วยตัวของคุณเองว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะถ้าคนที่ไม่ใช่ที่คุณกำลังคุยอยู่เดี๋ยวคุณจะตัดทิ้งไปออกไปได้เองนะคะดูไปก่อนแฮงแมนมาขอให้อดทนแล้วกัน เนี่ย นะคะ ต่อมานะคะ คนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะ1ระมัดระวังเรื่องความหวาดระแวงหึงหวงนะคะการคิดเรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆนะ จน ทำให้คุณเนี่ยเครียด นะคะแล้วก็ส่งผลในสภาวะซึมเศร้าด้วยอารมณ์หงุดหงิดอีกต่างหาก นะคะแล้วมันทำให้คุณน่ะบ่นไม่หยุด เสียสภาวะจิตกับคนรอบข้างด้วยนะคะ เอาเรื่องราวความคิดหวาดระแวงกับคนคนนี้นะ ไป ทำอย่างอื่นที่ทำให้คุณมีความสุขดีกว่านะคะทำตัวเองให้เป็นคนที่สวยหวานน่ารัก นะเป็นคนที่อบอ้อมอารีพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มากขึ้นนะให้โอกาสแถบพอดีนะคะถ้าเกิดเขายังมีเรื่องราวมือที่3เข้ามาอีกนะหรือตัวคุณเลือกที่จะมีมือ เปิดโอกาสให้ผู้คนที่3เข้ามาก็ถือว่ากับคนคนนี้คุณควรที่จะพอแค่นี้นะคะดีกว่าจะได้ไม่ต้องทำร้ายจิตใจกัน มากเกินไปนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ความที่ชาวลัคนาและราศีพฤษภยัง ตัดเขาไม่ได้ยังปล่อยวางไม่ได้เพราะยังหึงยังหวงอยู่นะคะและยัง อดทนนะยังรอคอยว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนนะของฉันคนของฉันฉันไม่ยอมปล่อยให้เขาไป หาคนใหม่แบบนี้นะมันยังมีความคิดวงเวียนต่างๆมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณเลือกที่จะให้อภัยคนรักของคุณ นะคะแล้วเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้นะอย่าเอาเรื่องเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาทำให้เกิดบาดแผล ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขาแล้วแล้วคุณไม่ได้ให้โอกาส ให้อภัยอย่างเต็มที่เต็มใจแม่หมอแนะนำว่าให้คุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ไปเลยจะดีที่สุด นะไม่ลำบากใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็เจ็บตอนนี้ดีกว่าเจ็บระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดอยากจะ สานสัมพันธ์ตัวเองให้ดีขึ้นนะคะแนะนำนะให้ ดู ซีรีส์นะคะสิ่ง ต่างๆให้ด้วยการมีกิจกรรม activity ด้วยกันและอีกอย่างคือการเปิดอกเปิดใจคุยกัน judgment มานะคะอะไรที่มันคับอกคับข้องใจเนี่ยควรที่จะพูดออกมานะคะดีกว่าเก็บเอาไว้นะมันจะได้ทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ ปรับตัวเรื่องความรักเข้าไปมากขึ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีบุตรเข้ามาเนี่ย Empress มาเนี่ยมันจะมีปัญหาว่า ต่อไป ใครจะดูแลนะคะ ใครจะเอาลูกไปอยู่หรือลูกจะอยู่กับใครลูกจะมีความสุขไหมคุณจะต้องคิดหลายๆอย่างรอบด้านมากขึ้นนะและยิ่งถ้าตอนนี้คุณมีบุตรอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องคิดให้มากขึ้นกว่าเดิมคุยกันตรงๆดีกว่าว่าจะเอายังไงนะคะเพราะว่าการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ บอกได้เลยว่าเดี๋ยวคุณสองคนจะได้ข้อตกลงที่ดีร่วมกันนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ขยันทำงานมากเกินไปเนาะต้องแบ่งเวลาปั่นสรรปันส่วนตัวเองมาดูแล คนรักของคุณบ้างนะคะก่อนที่จะมีคนอื่นมาช่วยดูแลแทนคุณนะ ดูซิว่า Life Purpose เดือนนี้บอกว่าอย่างไรนะคะ Body Work นะก็ มีการต้องใช้พลังกายพลังใจในการทำงานนะคะ1ที่อย่างที่บอกไปตอนแรกคือลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ2คือนวดนะอาจจะเรียนนวดแพทย์แผนไทยนะคะนวดบำบัดต่างๆนะ ทำได้นะคะท่านไหนที่เรียนเกี่ยวกับควอนตัมมานะคะพลังงานบำบัดศาสตร์บำบัดต่างๆเนี่ยก็ สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ถ้าคุณคิดฟุ้งซ่านมากมีเวลาเยอะเหลือเฟือเนี่ยก็ออกกำลังกายเถอะค่ะนะเรียนโยคะอะไรก็ทำไปนะคะทำงานเป็นหมอดูก็ได้ด้วยเช่นกันนะใบต่อมาคือ music นะคะฟังเพลงดีๆฟังเพลงที่ใช้พลังงานบำบัดต่างๆนะคะหรือทำงานร่วมกับเพลงนะทำอะไรให้ตัวเองมีความโรแมนติก soft ๆสบายๆละมุนละมุนผ่อนคลายนะคุณอาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงมากในช่วงนี้นะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนชอบรักเสียงเพลงแต่เดี๋ยวนี้หลงลืมหรือเปล่าว่าคุณไม่ค่อยได้ฟังเพลงที่ตัวเองชอบนานแล้วนะคะกลับไปฟังใหม่ เนาะและใบสุดท้ายคือ builder นะคุณต้องเป็นผู้สร้างนะคะ คือบางท่านเนี่ยหันมาทำกิจการตัวเองได้ไหมบอกได้เลยว่าได้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ อ่ะคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ แบบนี้นะคะทำในสิ่งที่คุณถนัดทำในสิ่งที่คุณตั้งใจและอดทนรอคอยมานานอย่างช้าๆอย่างนั่งยืนและชัดเจนนะคะต้องมีความเป็นผู้นำในตัวเองขึ้นมานะ อยากจะสร้างผลงานอะไรต่อไปในชีวิตในเดือนนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อัครเทวทูตราฟาเอลนะคะต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนา และราศี พฤษภในเดือนเมษายนนี้บ้างนะ ใบแรกนะคะ Strength นะ Strength นะคะจงมีความมุ่งมั่นแน่วแน่นะคะในเรื่องที่คุณตั้งใจนะทำตัวให้สบายๆนะคะมี พลังงานความคิดสร้างสรรค์ motivate ตัวเองใหม่นะคะลุกขึ้นมา modify ตัวเองใหม่ สร้างแรงกระตุ้นให้ตัวเองมากขึ้นนะว่า คุณอยากจะทำเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ใช้ความสามารถในเรื่องนั้นน่ะมาทำให้สำเร็จ นะมันมีเรื่องที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แหละ และใบต่อมาคือ avoid allergen นะคะก็คืออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะก็หลีกเลี่ยงมันไป นะคะอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นพิษ รู้สึกแย่ฟังแล้วไม่ดีฟังแล้วทำให้คุณนอยต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งเพื่อนนะ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษความรักที่มันเป็นพิษต่างๆเนี่ยก็ตัดสินใจจบมันไปเถอะค่ะหลีกหนีหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะ กินอาหารที่ดีและมีประโยชน์นะคะและ ใบสุดท้ายนะคะ Divine Intervention นะคะก็ หากคุณอยากจะขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวทูตราฟาเอลนะคะพระเจ้าของคุณต่างๆเนี่ยป้องคุ้มครองใครนะคะก็ให้บอกชื่อเสียงของคุณนะแล้วก็บอกชื่อเสียงของ คนที่คุณอยากจะให้ท่านปกป้องนะ ให้ช่วยดูแลให้ท่านหายป่วยให้ท่านแบบดีขึ้นแบบนี้นะคะจะทำได้นะแล้วจะทำได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมบอกอธิบายนะเรื่องอาการป่วยต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ของคนที่คุณรักหรือตัวของคุณเองให้ท่านช่วยนำทางให้พบเจอ ครูที่ดีหมอที่ดีนะคะช่องทางคำตอบที่ทำให้คุณ มีชีวิต มีสุขภาพที่แข็งแรงและสมบูรณ์ก้าวไกลต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่งของขวัญส่งดาวให้กับอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนได้นะ และขอให้เดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพฤษภนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ ขอให้ปล่อยวางให้เป็นนะ ยืดหยุ่นให้ได้นะ ชาวลัคนาและราศีพฤษภคุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ดังนั้นแล้ว เรื่องบางอย่างการยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ทำให้ ชีวิตของคุณ เติบโตนะหรือเป็นผลประโยชน์อะไรที่ดีกับตัวคุณและคนรอบข้างของคุณเลยนะคะ การยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนบางอย่างเนี่ยกลับให้ผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ยั่งยืนและส่งผลให้อนาคตของคุณพัฒนาเจริญก้าวหน้าเติบโตงอกงามมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ